นี่คือส่วนที่สองนะครับ ทางที่จะเดินไปน้ำตกบักเตว เดินเข้ามาลึกเกือบครึ่งกิโลแล้วนะครับ โอ้หน้าผา จริงๆก็มีถนนที่รถวิ่งขึ้นไปตรงน้ำตกได้อยู่นะครับทุกท่านนะ แต่ผมชอบเดิน จะเดินไปดูกัน ข้างหน้ามีสะพานแล้ว จะมีสะพานแล้วนะครับ หน้าฝน ดูยะ แก่งกะเรา จะถึงก่อนน้ำตกห้วยหลวง น้ำตกบักเตนะครับ ก็จะมีสะพานไม้เป็นระยะระยะนะครับ ให้เราเดินนะครับ กล้วยไม้ ใครชอบเดินป่า เชิญเลยนะครับ เดินป่าชมน้ำตกชมธรรมชาติ ผ่อนคลายวันหยุดนะครับผ่อนคลายวันหยุดกัน น้ำใสไหลกระเซ็นเห็นตัวปลา เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับ ทุกท่านอีก 500 เมตรนะครับ มีร้านอาหาร food service นะครับ เดินต่อกันต่อไป เจอแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเจอแล้วเจ้าที่
Where?
งูอะไรไม่รู้
I don't see it.
งูใบไม้หรือเปล่า Can you see?
No.
Can you see?
Yes. Wow.
What color is it?
It's like a jelly.
Oh, yeah.
It's like a jelly.
Ooh, looks like a, is it poisonous?
งูอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้ ถ้าเห็นเห็นไหม กล้องผมไม่ค่อยชัดเลย นี่ไงเห็นแต่ปากเฉื่อออกมา
Look at his head right there.
Yeah. มาทักทายนะครับมาเที่ยวนะครับเจ้าที่เขา
งูอะไร
Oh, he looks mad.
ไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคกล้องผมไม่ชัดเลย แต่อยากให้ดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ พามาเที่ยวป่า พยากรณ์ดูดวงเยอะก็ปวดหัว โอเค ไปโชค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 ดีโชคดีโชคดีละ
สีเขียวอะ
ไปแล้วนะครับ กลับบ้านไปแล้วนะครับ พี่กลับบ้านไปแล้ว ไม่น่าจะมีพิษหรอกเขาก็กลัวเราเราก็กลัวเขา พอเดินมาถึงแต่ละที่ก็จะมีเหมือนเป็นด่านพักนะครับ ให้พักชมวิวต่างๆ ตรงนี้ก็จะมองเห็นข้างล่างอยู่นะครับ โอ้ ได้ยินเสียงตกผ่อนคลายมากเลยนะครับ ผ่อนคลายมากเลยจริงๆ ด่าน 2เจองูโชคดีนะครับ ตรงนี้เรียกว่า หินเต่าล้านปีนะครับ หินเต่าล้านปี หินเต่าล้านปี ก็เรียกตามรูปทรงที่เห็น เหนื่อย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  คนแก่เดินเหนื่อย นี่คือเส้นทางเดินทัศนศึกษาจะมีแต่ละที่ก็จะมีต้นไม้บอก มีชื่อตามทางที่เราเดินมา ต้นต่างๆ มักหมอ มักหม้อ บักหมอ บักหมอ เห็ดนะครับ เห็ด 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 เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือโกโก้นะครับ เห็ดหลินจือโกโก้ เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือ ถึงแล้วนะครับ จุดชมวิวน้ำตกห้วยหลวงนะครับ จุดชมวิว โน่นหน้าผา ผมจะพาชมจุดนี้เป็นจุดสุดท้ายนะครับ เดินป่า 5 นาทีกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ น้ำตก เสร็จ จริงๆนี่ผมไม่ชอบเลยนะ ความสูงหน้าผงหน้าผาเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยชอบเอาเลย สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ในการพาเดินป่าทริปที่ 2 นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ